สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ ออกแบบ สัญลักษณ์ประจำตัวนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เสริมนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาสอนนักเรียนนะคะทำเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวที่มาจากชื่อจริงของเรานะคะ เดี๋ยวครูจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ก็เป็นตัวอย่างจากชื่อจริงของครูนะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ให้เรานำชื่อของเราเนี่ยไปหาความหมายก่อน จากนั้นนะคะก็นำความหมายที่เราได้มา มาใส่ในองค์ประกอบ จากนั้นนำองค์ประกอบตัวนี้มาตกแต่งเป็นสัญลักษณ์ประจำชื่อของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนให้นักเรียนนะคะ ปฏิบัติตามไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเข้าโปรแกรม Canva ค่ะ พอเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเป็นหน้าตาดังนี้นะคะ จากนั้นให้กดตรงสร้างดีไซน์นะคะ แล้วก็ทำการเลือกขนาดที่กำหนดเองนะคะ เราจะกำหนดขนาดของอ่าสัญลักษณ์ประจำตัวของเรานะคะ เป็น แปดคูณแปด นิ้วนะคะ ให้คลิกไปเลย จากนั้นพอเรามาถึงหน้านี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็จะเห็นหน้ากระดาษว่างๆเปล่าสีขาวๆนี้นะคะ ให้เราคลิกไปองค์ประกอบนะคะ แล้วก็สังเกตตรงรูปทรงนะคะ ให้คลิกตรงรูปทรงเลยที่เป็นวงกลมนะคะ เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนคลิกตรงนี้ก่อนที่เป็นสีนี้นะคะ แล้วก็เลือกตรงที่ไม่มีสีนะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นแค่กรอบ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการใส่สีกรอบของวงกลมให้เป็นสีดำค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ สไตล์เส้นขอบ จากนั้นกดตัวนี้ อ่า แล้วเราก็ปรับขนาดกันได้นะคะ จะเอาเป็นสองหรือว่าเป็นสี่ก็ได้นะคะ แต่ครูจะเลือกเป็นขนาดประมาณสี่นะคะ ให้เรานะคะทำการขยายวงกลมให้พอประมาณของหน้ากระดาษที่ว่างเปล่านี้นะคะ ปรับให้พอเหมาะนะคะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็เริ่มนำชื่อจริงของเราไปหาความหมายตรงใน Google นะคะ นั้นนะคะก็ทำการพิมพ์ชื่อของเราไปเลยนะคะ พิมพ์ชื่อจริงจากนั้นตามท้ายด้วยว่า แปลว่า นะคะ มันจะขึ้นความหมายเป็นดังนี้เลย อย่างเช่นชื่อครูนะคะ ก็เป็นชื่อนันทินีใช่ไหม เขาก็จะแปลความหมายมาประมาณนี้ว่า ผู้มีความบันเทิง ผู้มีความสุขนะคะ อ่ะ พอเราได้ความหมายเสร็จแล้วใช่ไหม จากนั้นเราก็นำตรงนี้นะคะ ผู้มีความบันเทิง ผู้มีความสุขนี้ไปใส่ตรงองค์ประกอบนะคะ จะทำยังไง คลิกตรงองค์ประกอบตรงนี้ จากนั้น ให้พิมพ์เป็นความหมายเมื่อกี้นะคะ ผู้ มี ความสุข แต่เราอยากได้ในลักษณะของขาวดำใช่ไหมคะ ให้ พิมพ์เพิ่มข้างหลังนะคะว่าขาวดำ นี่ได้มาแล้ว มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ผู้มีความสุขในลักษณะของสีขาวดำ เราก็นำมาตกแต่ง ให้สวยงามได้เลย แต่อย่าลืมนะคะว่าชื่อของเรายังไม่ครบนะคะ เราก็จะต้องไปเอาชื่อที่เหลือมาใส่ในองค์ประกอบต่อนะคะ เหลือคำว่าผู้มีความบันเทิงนะคะ นี่ แล้วก็พิมพ์ไปเลยผู้มีความบันเทิงนะคะ สีขาวดำ นี่ได้มาแล้วน่ารัก น่ารักมากเลยนะคะ นักเรียนสามารถนำมาใส่แบบนี้ได้เลย เราจะเอาแบบนี้ดีแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็เลือกวางองค์ประกอบให้ดูสวยงามได้นักเรียนสามารถตกแต่งตามใจชอบของนักเรียนได้เลยนะคะไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างสัญลักษณ์นะคะจากชื่อจริงของตัวเองนะคะ ก็สำหรับในบทเรียนนี้นะคะ ก็จะสามารถส่งเสริมให้นักเรียนนะคะ สามารถใช้หลักการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ จากการนำชื่อจริงของเราไปสืบค้นจากเว็บไซต์ต่างๆได้นะคะ นอกจากนี้ยังสามารถนะคะได้ฝึกการออกแบบตกแต่งองค์ประกอบในการสร้างสัญลักษณ์ประจำตัวเองของนักเรียนได้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ขอจบสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับการออกแบบสัญลักษณ์จากชื่อของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ